ซาร์นิโคลัสที่ 2 เป็นประมุขรัสเซียคนแรกที่ประสบปัญหาเรื่องทายาทหลังมีการเปลี่ยนแปลงกฎของการสืบราชสมบัติในยุคของซาร์พอลที่ 1 เพื่อให้สิทธิทายาทชายก่อนทายาทหญิงโดยระบุว่าสตรีจะขึ้นครองราชย์ได้ก็แต่เมื่อทายาทชายของพระเจ้าซาร์ที่มีตำแหน่งเป็นแกรนดยุคหมดสิ้นไปจากรัสเซียเท่านั้น กฎนี้ไม่ได้สร้างปัญหาให้พระเจ้าซาร์ในยุคก่อนหน้าเพราะต่างก็มีทายาทชายมากกว่า1คน ยกเว้นซาร์อเล็กซานเดอร์ที่ 1ซึ่งไม่มีทั้งทายาทชายและหญิงบัลลังก์จึงตกเป็นของพระอนุชาตามสิทธิ์โดยไร้ข้อกังขา ปัญหาเรื่องรัชทายาทผู้สืบทอดถูกนำมาถกเถียงกันเป็นครั้งแรกหลังซารีนาอเล็กซานดราจักรพรรดินีแห่งรัสเซียให้กำเนิดพระธิดาต่อเนื่องกันถึง3คน ในปีคริสต์ศักราชที่ 1899 ซารีนามีพระประสูติการพระธิดาองค์ที่ 3 ทำให้ราชสำนักรัสเซียกังวลว่าซารีนาอาจตั้งครรภ์ไม่ได้อีกเพราะทรงมีพระชนมายุมากขึ้น ในระหว่างปีคริสต์ศักราชที่ 1899 ถึงคริสต์ศักราชที่ 1904 ซาร์นิโคลัสเคยยื่นข้อเสนอให้มีการปรับแก้กฎการสืบราชบัลลังก์เพื่ออนุญาตให้พระธิดาของพระองค์ได้สืบราชสมบัติต่อโดยอ้างอิงจากกฎการสืบราชสมบัติเก่าของพระเจ้าปีเตอร์มหาราชที่ไม่ได้กีดกันเรื่องเพศ ข่าวลือเรื่องการเปลี่ยนแปลงลำดับการขึ้นครองราชย์จากแกรนดยุคมิฮาอิลพระอนุชาหรือน้องชายคนเล็กของซาร์นิโคลัสที่ 2มาเป็นแกรนด์ดัชเชสโอลก้ากลายเป็นข่าวลือและหัวข้อซุบซิบในนิตยสารเกี่ยวกับราชวงศ์ยุโรป แกรนด์ดัชเชสโอลก้าพระธิดาองค์โตในซาร์นิโคลัสที่ 2กับซารีนาอเล็กซานดราจักรพรรดิและจักรพรรดินีองค์สุดท้ายแห่งรัสเซียประสูติเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนคริสต์ศักราชที่ 1895 โอลก้าเป็นเด็กสาวฉลาดสวยสง่าจริงจังมุ่งมั่นอยู่ในกฎระเบียบและพูดน้อยแม้โอลก้าจะไม่ได้ถูกคาดหวังให้เป็นประมุขผู้ปกครองตามผลของกฎหมายแต่ไม่ได้หมายความว่าบทบาทของแกรนด์ดัชเชสโอลก้าในฐานะพระธิดาองค์โตจะไม่เคยถูกหยิบยกมาถกเถียงหลังซาร์นิโคลัสไม่มีรัชทายาทชายในการสืบราชบัลลังก์ปัญหาเรื่องการปรับแก้กฎการขึ้นครองราชย์เริ่มคลี่คลายลงในปีคริสต์ศักราชที่ 1904 เมื่อซาลีนามีพระประสูติการพระโอรส แต่การถือกำเนิดของซาริวิชอเล็กเซ ก็ช่วยลดความตึงเครียดของราชสำนักได้เพียงชั่วคราว เนื่องจากซาริวิชอเล็กเซ ทรงประชวรด้วยโรคฮีโมฟิเลีย หรือโรคเลือดไหลไม่หยุด ถือเป็นเรื่องร้ายแรงสำหรับยุคนั้น ซาร์นิโคลัสที่ 2ต้องกลับมามองที่พระธิดาองค์โตอีกครั้ง ทรงหารือกับบรรดารัฐมนตรีถึงความเป็นไปได้ในการสืบราชบัลลังก์ของแกรนด์ดัชเชสโอลกาโดยเสนอให้โอลกาเป็นหนึ่งในคณะผู้สำเร็จราชการร่วม ก่อนการปฏิวัติรัสเซีย แกรนด์ดัชเชสโอลกาเคยได้รับการทาบทามจากราชสำนักโรมาเนีย เพื่อสู่ขอพระองค์ไปเป็นพระชายาของเจ้าชายรัชทายาท การที่แกรนด์ดัชเชสโอลกาเป็นพระธิดาองค์โตทำให้ได้รับข้อเสนอเรื่องการเสกสมรสมากที่สุด แต่คำขอส่วนใหญ่ไปไม่ถึงโอลกาเพราะถูกปัดตกจากพระบิดาและพระมารดาเสียก่อน ทำให้ในช่วงที่การปฏิวัติเริ่มขึ้น โอลกายังไม่ได้มั่นหมาย และไม่ได้ให้คำสัญญากับใคร ข้อเสนอเดียวที่ถูกพิจารณาอย่างจริงจัง คือการจับคู่โอลกากับเจ้าชายคาโร รัชทายาทลำดับที่2ของบัลลังก์โรมาเนีย ในฤดูร้อนของปีคริสต์ศักราชที่ 1914 เป็นครั้งสุดท้ายของครอบครัวซาร์นิโคลัสที่ 2 ที่มีโอกาสเสด็จประพาสในต่างประเทศ ซาร์นิโคลัส ซาลีนาอเล็กซานดรา และโอรสธิดาทั้ง 5 ใช้เวลาในโรมาเนียเพื่อเยี่ยมเยียนครอบครัวของกษัตริย์คาโรที่ 1 การมาเยือนในครั้งนี้มีเจตนามากกว่าการเยี่ยมญาติทั่วไป ซาร์นิโคลัสกำลังมองหาคู่ครองให้แกรนด์ดัชเชสโอลกา พระธิดาองค์โต และคิดว่าเจ้าชายคาโร รัชทายาทลำดับที่2ของบัลลังก์โรมาเนีย เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมและคู่ควร การจับคู่ระหว่างเจ้าชายคาโรแห่งโรมาเนีย กับแกรนด์ดัชเชสโอลกาแห่งรัสเซีย เริ่มต้นเพียงเมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ โดยมีเจ้าหญิงมาเรียแห่งโรมาเนียเป็นแม่สื่อ มาเรียเป็นเจ้าหญิงจากอังกฤษ ที่เสกสมรสกับเจ้าชายรัชทายาทแห่งโรมาเนีย และยังมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับซาลีนาอเล็กซานดรา เพราะต่างก็เป็นพระนัดดาหรือหลานสาวของ Queen Victoria ด้วยกันทั้งคู่ เจ้าหญิงมาเรียเป็นพระธิดาของเจ้าชาย Alfred ดยุคแห่งแซคโคบวกและโกธา พระโอรสองค์ที่2ของ Queen Victoria แห่งอังกฤษ ส่วนซาลีนาอเล็กซานดราเป็นพระธิดาของเจ้าหญิงอลิส พระธิดาองค์ที่2ของ Queen Victoria ในเวลานั้นโรมาเนียปกครองโดยกษัตริย์คาโรที่1 แต่เนื่องจากคาโรที่1ไม่มีโอรส หากคาโรที่1สวรรคต บัลลังก์โรมาเนียจะตกเป็นของพระนัดดา หรือหลานชายคือเจ้าชายเฟอร์ดินานด์ พระสวามีของเจ้าหญิงมาเรีย โรมาเนียในยุคของคาโรที่1มีแนวโน้มที่จะเข้าร่วมไตรพันธมิตร ระหว่างเยอรมนี ออสเตรียฮังการี และอิตาลี แต่ในฐานะที่มาเรียเป็นเจ้าหญิงจากอังกฤษ จึงมีพระประสงค์ให้โรมาเนียเข้าร่วมไตรภาคีพันธมิตร ระหว่างอังกฤษ ฝรั่งเศส และรัสเซียมากกว่า พระองค์มองว่าหากโรมาเนียจะเข้าร่วมในไตรภาคี ก็ควรมีหลักประกันที่มั่นคง อย่างการเสกสมรสระหว่างเจ้าชายคาโร โอรสของพระองค์ กับแกรนด์ดัชเชสโอลก้า พระธิดาของซาร์นิโคลัส ซาร์นิโคลัสและซาลีนาอเล็กซานดราไม่ปฏิเสธข้อเสนอ เป็นที่รู้กันว่าพระโอรสองค์เดียวของทั้งสองพระองค์ มีพระพลานามัยไม่แข็งแรง ต้องมีคนคอยดูแลตลอดเวลา การแต่งงานเพื่อสร้างพันธมิตรที่เข้มแข็งให้รัสเซีย จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ หากว่าพระธิดาองค์โตจะได้เป็นถึงราชินี เจ้าชายคาโรกับแกรนด์ดัชเชสโอลก้า มีพระชนษาห่างกันเพียง2 ปี และต่างก็มีสายเลือดรัสเซียด้วยกันทั้งคู่ เพราะเจ้าหญิงมาเรียเป็นลูกครึ่งรัสเซีย พระมารดาของพระองค์คือแกรนด์ดัชเชสมาเรีย เป็นพระธิดาของซาร์อเล็กซานเดอร์ที่2 เจ้าชายคาโรจึงมีสิทธิ์ในการสืบราชบัลลังก์เป็นกษัตริย์อย่างแน่นอน เพราะทรงมีลำดับการสืบราชบัลลังก์ต่อจากพระบิดา และพระองค์ยังนับถือคริสตจักรรัสเซียออร์โธดอกซ์แต่กำเนิด หมดปัญหาเรื่องความต่างด้านศาสนา ซาร์นิโคลัสและซาลีนาไม่ได้บังคับพระธิดา ทรงเปิดโอกาสให้ทั้งสองได้ทำความรู้จักกัน แต่โอก้าไม่ถูกพระทัยและต่อต้านการจับคู่ครั้งนี้ ส่วนเจ้าชายคาโรรัชทายาทแห่งบัลลังก์โรมาเนีย ก็ไม่โปรดพระธิดาองค์โตของซาร์นิโคลัสเช่นกัน เจ้าชายคาโรมีชื่อเสียงไม่ดีนัก โปรดการสังสรรค์ มักปรากฏภาพถ่ายของพระองค์ออกสื่อ ขณะอยู่ในงานเลี้ยงพร้อมแก้วไวน์และมีข่าวเสียหายเรื่องผู้หญิง ทำให้โอก้าไม่โปรดบุคลิกและนิสัยของคาโร ที่ดูวางท่า ชอบโอ้อวด พูดจาประชดประชัน ขณะที่โอก้าเป็นคนอยู่ในกฎระเบียบและพูดน้อย เมื่อถึงนาทีประวัติศาสตร์ สองราชวงศ์ต้องฉายพระรูปร่วมกัน เจ้าหญิงโอก้ารีบคว้าตัวพระอนุชาองค์เล็กของคาโร และอุ้มหนีไปนั่งชิดริมซ้ายติดกับพระบิดา ขณะที่เจ้าชายคาโร ปรากฏพระองค์อยู่กลางภาพตรงแถวหลัง ซานิโคลัสกับซาลีนาเห็นท่าทางของพระธิดาก็พอจะเข้าใจ การอภิเษกจึงถูกยกเลิกไปไม่มีการพูดถึงอีก แม้ซานิโคลัสและซาลีนาอเล็กซานดราจะมีพระประสงค์ให้พระธิดามีโอกาสเลือกคู่ครองได้ตามใจ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทรงยินดีให้โอก้าเสกสมรสกับชายที่มีบรรดาศักดิ์ต่ำกว่าแกรนดยุค โอก้าเคยตรัสว่าอยากแต่งงานและอยู่ที่รัสเซีย เพราะบ้านเมืองอื่นย่อมเห็นเธอเป็นคนนอก มีแต่รัสเซียเท่านั้นที่เป็นบ้านที่แท้จริง เพียง2 อาทิตย์ให้หลัง ข่าวการลอบปลงพระชนอาร์ชดยุคฟรานเฟอร์ดินานด์รัชทายาทแห่งจักรวรรดิออสเตรียฮังการีก็ทำให้ยุโรปลุกเป็นไฟ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ไม่มีเวลาเพื่อการจับคู่ดูตัวอีก โรมาเนียประกาศตัวเป็นกลางอีก2 ปี ก่อนตัดสินใจเข้าร่วมรบในฝั่งเดียวกับรัสเซีย แม้จะไม่มีการแต่งงานใดๆเกิดขึ้นระหว่างนั้น แกรนด์ดัชเชสโอลกาซึ่งไม่ต้องการแต่งงานออกจากครอบครัว ดูจะทรงโล่งใจที่พระบิดาและพระมารดา เห็นคุณค่าความรู้สึกของพระธิดา มากกว่าผลประโยชน์เรื่องเขตแดน โอลก้ากล่าวกับปีแอร์กิเลียส ครูสอนภาษาฝรั่งเศส ว่าไม่ว่าจะแต่งงานไปที่ไหน เราก็จะเป็นคนนอกของประเทศนั้นวันยังค่ำ เราเป็นคนรัสเซีย และปรารถนาจะใช้ชีวิตอยู่ในประเทศนี้ตลอดไป การที่โอลก้าไม่เสกสมรสออกจากประเทศ อาจเป็นข้อดีเมื่อพิจารณาจากความตั้งพระทัยของซาร์นิโคลัส ที่คิดจะให้พระธิดาองค์โต อยู่ในคณะผู้สำเร็จราชการร่วมของอเล็กเซ หากโอลก้าจะต้องรับหน้าที่สำคัญเพื่อสนับสนุนพระอนุชา พระองค์ก็สมควรจะมีคู่ครอง เป็นเชื้อพระวงศ์จากตระกูลสูงศักดิ์และทรงอำนาจ วันที่ 1 มีนาคม คริสต์ศักราชที่ 1917 คณะกรรมาธิการชั่วคราวแห่งสภาดูมา และสภาโซเวียตเปโตรกราด ประกาศสิ้นสุดอำนาจของรัฐบาลซาร์นิโคลัส และปกครองในระบอบสาธารณรัฐ การปฏิวัติสิ้นสุดลงด้วยชัยชนะของประชาชน สมาชิกสภาดูมาถวายคำแนะนำต่อซาร์นิโคลัสที่ 2 ว่าการสละราชบัลลังก์เป็นวิธีเดียวที่จะช่วยกอบกู้ประเทศได้ วันที่ 2 มีนาคม ซาร์นิโคลัสตัดสินพระทัยสละราชบัลลังก์ให้แก่ซาริวิชอเล็กเซพระโอรส แต่ในเย็นวันเดียวกันนั้น ก็ทรงเปลี่ยนพระทัยแก้ไขคำสั่ง โดยประกาศมอบบัลลังก์ให้พระอนุชา แกรนดยุคไมเคิลอเล็กซานโดรวิช แต่แกรนดยุคไมเคิลทรงปฏิเสธ การปฏิเสธที่จะสืบราชสมบัติของแกรนดยุคไมเคิลถือเป็นจุดสิ้นสุดการปกครองกว่า 300 ปีของราชวงศ์โรมานอฟ โดยที่กฎการสืบราชสมบัติไม่เคยถูกแตะต้องเพื่อแก้ไขอีกเลยจนถึงปัจจุบัน ซาร์นิโคลัสที่ 2 และราชวงศ์ถูกควบคุมตัวกักบริเวณในที่คุมขัง และถูกย้ายที่คุมขังไปตามสถานที่ต่างๆ กลางดึกของคืนวันที่ 17 กรกฎาคม คริสต์ศักราชที่ 1918 แกรนด์ดัชเชสโอลกาและครอบครัว รวมถึงผู้ติดตาม ถูกคณะปฏิวัติปลงพระชนม์และลอบสังหาร ขณะพระชนษา 27 ปี